สวัสดีค่ะ เข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาคุ้นกันให้อ้วนไปเลยนะคะ มีน้องๆหลายคนบ่นนะ พี่กุ๊กไก่ทำหนูอ้วน <laughs> พี่ก็ไม่ต่างกันจ้า อวบอ้วนไปตามๆกันไปเดี๋ยวได้เวลาเก็บเห็ดแล้วนะคะ อีกไม่นาน เราค่อยมาฮึบๆทีหลัง ตอนนี้กินก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะมาหมักไก่ นี่คือกระเทียม วันนี้จะหมักแบบบ้านๆเลยนะคะ พริกไทย เกลือนะคะ ซีอิ๊วขาว ขอแอบนอกบ้านนิดนึงนะ ปกติถ้าบ้านๆเลยเนาะ สมัยก่อนไม่มีหรอกนะคะ ซีอิ๊วขาว มีแต่น้ำปลา แต่สูตรเนี้ยกุ๊กไก่ชอบมาก สูตรเห็ดหอมนะคะ คือมันหอมแล้วก็มันไม่เค็มจัดน่ะ มันออกหวานปะแล่มปะแล่มหน่อยๆ เห็ดแชมปิญองนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลงไปในราดหน้าด้วยนะคะ ลืมบอกเลยอะ วันนี้จะทำสองเมนูนะคะ ราดหน้าทะเล ราดหน้ารวมมิตรดีกว่า แล้วก็ ส้มตำไก่ทอดนะคะ แซ่บ เห็ดนี่คงใส่ไม่หมดหรอกแต่ว่า เดี๋ยวจะลวกให้หมด มันกำลังสดๆนะคะ ลวกเอาไว้ ไปทำเมนูอื่นได้อีก คะน้าไดโนเสาร์ยอดอ่อนๆของเรา สดกรอบมากเลยอะ เนื้อหมูที่หั่นไว้นะคะ เราจะมาหมักกับแป้งข้าวโพด แล้วก็ซอสหอยนางรม จ๋า ไหนบอกมาสิ หนูจะกินอะไร หนูจะเอาอะไร <laughs> หนูจะเอาไอ้ถุงที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมหืม หืม อ่า มื้อกลางวัน เกือบมีข่าวร้ายจ้า เกือบลืมแช่เส้นหมี่ ใช้น้ำอุ่นนะคะ มันจะได้นิ่มเร็วๆ เน้นนะคะ น้ำอุ่นนะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ มาผสมแป้งข้าวโพดกัน น้ำเปล่านะคะ ปลาหมึกและกุ้งที่ล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมเราเรียบร้อยแล้ว มันลุยกันเลย เดี๋ยวผัดหมี่ก่อนเนาะ โชคดีมากเลยอะที่ยังจำได้ <laughs> ว่าต้องผัดหมี่ ซีอิ๊วดำใส่ลงไปหอมๆ ได้มาแล้วนะคะ อยากให้ไหม้กว่านี้สักหน่อยแต่กระทะมันไม่เอื้ออำนวยเนาะ น้ำมันพืชนะคะ กระเทียมสับ หมูที่เราหมักไว้นะคะ ใส่ลงไป จานแบบว่า เอ็กซ์ตร้า บิ๊กเบิ้มมาก ใส่พริกป่นลงไปนะคะ น้ำส้มสายชู ใครจะเว้ยเว้ย ใครจะเอาไปแช่กับพริกสดก็ได้เนาะ น้ำตาลนิดนึง ของมันต้องมี แล้วมันจะคนได้ไหมอะ <laughs> ต้องเอาชามแบบว่าใหญ่ๆมาเลยนะ ของกุ๊กไก่ อืม น้ำยาใหญ่เงี้ยว เป็นครั้งแรกนะคะที่ห่างหายจากการทำราดหน้าแบบบ้านๆแบบโบราณนะ สมัยก่อนนะคะ ไม่มีใครมาลวกผัก ลวกหมึก ลวกกุ้ง แยกต่างหากนะคะ สมัยก่อนนี่ผัดรวมกันแบบนี้เลย แล้วผักก็จะเน้นแบบว่า ให้คนแก่กิน ไม่ต้องกรอบมากอะไรประมาณนั้น ไม่เหมือนสมัยนี้เนาะ อืม พี่หวานกลับมายังไม่ได้กินมื้อกลางวันเลย
น้องเขาทำอะไรเนี่ย อิจฉาพ่อลูกหนุ่ม
อิจฉาที่อุตส่าห์ไปนอนรอในครัวพี่หวานมาหาเชอรี่ซะงั้นเฮ้ย มันอิจฉาขนาดหนักมันเอาหางอาหางฟาดหน้าเชอรี่เฟ้ยเลยดมจ้ะ
วันนี้อยู่ไหน ข้างบนเหรอ
วันนี้อยู่บน
สวัสดีค่ะทุกคน
Come ti aspetta?
Ah, pensavo che sei già uscito da qui.
Stavo aspettando.
แล้วหน้าแม่เป็นไงบ้าง
อืม
เออ
อร่อยมาก
ชอบไหมนี่แม่ทำแบบโบราณเลยนะ
อืมโบราณมันหวานเหมือนกันเนี่ย
แบบที่ ฮะ
มันหวาน
หวานเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
อีซีอิ๊วดำไง
เหรอ
ซีอิ๊วดำที่ใช้ผัดหมี่อ่ะ
อืม
หวานเกินไปป่ะล่ะหรือว่าโอเค
ไม่เพราะหนูชอบแบบหวานหวานไง
อืม แม่ใส่ซีอิ๊วดำแบบว่าไอ้นี่เลย ซีอิ๊วดำสมัยนี้มันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่ดำเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนใส่หน่อยเดียวนะดำดำสมัยนี้ต้องใส่เยอะยังเป็นสีน้ำตาลอยู่เลยอะ
เออก็ใส่เอาหวานไม่ใช่เหรอไม่ได้ใส่เอาดำ
ใส่เอาดำสิซีอิ๊วดำ
เอ้าโอ้โหมันก็หวานตายสิ
ก็ก็เดี๋ยวนี้ใส่ยังไงมันก็ไม่ดำไง มันเป็นน้ำตาลไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่อร่อยก็พอแล้วใช่ไหม ขอโทษค่ะที่ขัดจังหวะเชิญรับประทานนะคะ
ไม่ไม่ไม่หนูงงว่าทำไมต้องใส่เอาดำคือปกติ
สีมันจะได้สวยไง
ไม่ปกติคือถ้าใส่แบบซีอิ๊วดำมันก็ต้องเพิ่มให้มันหวานใช่ไหมไม่ใส่เอาดำหรอ
เอ้ยไม่ใช่ใส่เอาดำไม่งั้นจะเรียกซีอิ๊วดำไง
ไม่ไม่ใส่ใส่นี่ไม่ดีกว่าเหรอไอ้ผงคาร์โบนเนี่ยที่ทำให้เป็นสีดำ
บ้า ยาแก้ปวดท้องน่ะเหรอ
อืม
ไปถอดแคปซูลมาโรยโรยโรย คิดได้ไงอะ Ha detto che stanno bene, io sono contenta di già sentito così.
Anche loro non credo vogliano vedere gente per ora con questa situazione.
อืม certo
Poi sono vecchi, specialmente Francesco.
กำลังพูดถึงเพื่อนรัก อีกกวนหนึ่งนะคะ เดี๋ยว เรื่องไก่ก่อน ลุยมื้อเย็นต่อนะคะ นี่ไก่ที่หมักไว้เมื่อเช้านี้ ออกมาใส่แป้งนะคะ เตรียมทอด เพื่อนกลุ่มเนี้ยที่เคยมากินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกปีอ่ะเราจะกินข้าวเวียนกันสามบ้าน แต่ตั้งแต่โควิดมาเรายังไม่ได้กินข้าวร่วมกันอีกเลย คลุกให้เข้ากัน ได้แต่โทรหากันเนาะ โควิดเนี่ยแบบทำเราห่างไกลกันมากๆเลยอะ เนี่ยเพื่อนส่งข้อความมาพอดีเลยเพื่อนคนเนี้ยถ้าคุยกันทีไรนะ ยาว กูไก่ก็เลยเออเดี๋ยวรอก่อน ถ่ายวิดีโอก่อน ไม่งั้นไม่ได้ถ่ายวิดีโอแน่ ส้มตำคุณไหม
Buono. Con allora. E poi anche col chayote lì è buono. Ci sta, ci sta bene.
พี่มิกไม่ชอบส้มตำไทยนะคะ พี่มิกชอบไหมส้มตำไทย
Un tam lao.
ส้มตำไทยชอบไหม ไม่ชอบ
Mm, no.
ไม่ชอบ Cetrioli ogni tanto.
Mm.
No, quando non ci sono papaya e chayote.
Sì. No, col cetrioli a me garba poco.
Raccontare la quotidianità dei senza diritti è uno dei lavoratori che ha subito per anni, come tanti, condizioni di lavoro inaccettabili. Ma non c'era solo lo sfruttamento, se si commetteva un errore si passava direttamente alle
โอ้โห ดูดนิ้วเลยอ่ะ
Eh?
ไก่อ่ะ อร่อยไหม
No, è buono. È un pochino più croccantino fuori perché era già cosato prima. Che me frega, a me mi garba.
เหรออร่อยจริงเหรอ
Oh.
ที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนตำส้มตำกับทอดไก่เพราะว่า โอ้โห ลงเลงมากเลยอะไก่ไก่ล็อตแรกดำ <laughs> ต้องแบบ
No, un po' più cotto, è un po' più cotto, a me garba.
ต้องชำแหละ หน่อย
No, un
เออแต่มันก็อร่อย นะ
po' più croccantino, eh.
สีมันเข้มไปหน่อย
No. Ah, ho cotto bene.
แล้วนางก็หิวจัดก็เลยต้องชำแหละน่องออกเออมันจะได้สุกเร็วๆ กินข้าวไม่พร้อมกันนะคะ ถ้าแบบเป็นวันปกติแบบนี้พี่มิกอะกลางวันจะกินที่ทำงาน กุ๊กไก่จะกินกับน้ำหวานที่บ้าน แล้วกุ๊กไก่จะกินข้าวเร็วนะ แล้วมื้อเย็นไม่กินนะคะ นอกจากเหนื่อยๆอะถึงจะกิน แต่ว่าถ้าไม่เหนื่อยก็ไม่กิน ยั่วใจสุดๆเลยนะมื้อเนี้ยชอบไก่ทอดมากเลยอะแต่เดี๋ยวกินพรุ่งนี้แล้วกัน
Una vicenda, quella emersa dalle indagini, che
Il tonno è buono.
tantissime altre che restano sommerse.
Questo.